อ่าเดี๋ยวเรามาดู รูปหลังทำเสร็จทันทีน้องกีตาร์นะครับ อันนี้คือให้ดูรูปก่อนรับบริการเนาะคือน้องกีตาร์เคย เอ่อขูด สารพักศีรษะไปแล้วประมาณสองปีได้เนาะใช่ไหมอ่าวันนี้ก็เลยเลือกที่จะมารับบริการเสริมด้วยเพจซิลิโคนเพราะอยากให้ผิวเรียบละมุนแล้วขูดสารที่ตกค้างด้วยนะครับ ก็วันนี้เลือกมารับบริการที่ Banana Clinic นะครับ อันนี้ก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าหลังจากทำเสร็จทันทีว่าจะ มีความแตกต่างจากก่อนรับบริการแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือดูจากรูปก่อนทำจะเห็นเลยนะครับ ผิวมันไม่เรียบเนาะนี่คือปัญหาที่เราต้องการที่จะมาทำวันนี้ให้มันจบเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าน้องกีตาร์กันนะครับโอเค โอเค อันนี้คือรูปหลังทำเสร็จทันทีเลยนะครับ ก็ยังมีอาการบวมยาชาอยู่เนาะแต่ก็คือเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วเราจะรัดผ้ากลับไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะแนะนำให้รัดผ้าไว้เจ็ดวันห้ามแกะเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ สามารถแกะออกมาเพื่อประคบร้อน แล้วก็ยังอยากให้พันผ้าต่อเนาะ
ได้
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ น้องกีตาร์นิดนึงจ้า
ได้
เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่รับบริการเสร็จทันทีเป็นไงบ้างเห็นหน้าผากตัวเอง
เห็นนะคะก็ รู้สึกดีมากค่ะก็ อ่าตอนแรกมันไม่เรียบเลยเราก็กังวลมากๆแล้วก็พอหลังจากเสร็จแล้วก็ได้ดูกระจกก็รู้สึกดีมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มบวม
อืม
<laughs> เริ่มบวมแล้วใช่ค่ะ
อ่า โอเคก็อันนี้คือเราก็ทำการล้างศีรษะให้เนาะจากคราบเลือดที่มีแล้วก็เป่าผมให้แห้งแล้วก็เลยดึงมาสัมภาษณ์ก่อนเลยอ่าจ้ะอันนี้คือ
ใช่
จะจะเห็นนะครับว่า หลังทำเสร็จทันทีนะครับ มีความละมุนมากนะครับ อันนี้ก็จะได้เห็นหน้าสดกันเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูแผลนิดนึงชอบไหมแผลแบบนี้
โอเคค่ะ ชอบ
อ่า
เห็น
ค่ะ
อันนี้แผลอยู่
ยัง
คนละแนวกับแสกผมปกติเนาะอ่านี่เป็นการเย็บแม็กนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณหมอก็จะค่อยๆ เอ่อปิดแผลนะครับด้วยการเย็บแม็กแผลก็จะสวย
ชอบไหมแผลแบบนี้
ชอบค่ะ
อืมมัน
แผลสวย
<laughs> จะได้มีแผลเป็น
อ่าใช่คือจริงๆส่วนใหญ่การทำศัลยกรรมก็ส่วนใหญ่คนไข้จะกังวลเรื่องรอยแผลเป็นเนาะอันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
เราใช้การปิดแผลโดยใช้เย็บแม็กเนี่ยก็หลายๆเคสที่ผ่านมาดูแผลหลังจากที่ถอดแม็กแล้วก็คือแผลสวยมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องผมไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เราเลยเลือกให้บริการโดยการเย็บแผลโดยการใช้แม็กนะครับ ก็ยี่สิบเอ็ดวันเราถึงจะมาตัดไหมอาถามนิดนึงครับขั้นตอนในการระหว่างทำก่อนทำเราให้คำปรึกษาคุณหมอให้คำปรึกษาก่อนไหม
ค่ะ ก็ถามคุณหมอถามก่อนว่าอยากได้ประมาณไหนค่ะอยากได้แบบไหนแล้วก็เคยผ่านเคยแก้แบบไหนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม อ่าคือวิเคราะห์เนาะ
ใช่คุณหมอก็วิเคราะห์ให้แล้วก็ดูให้ว่าแบบไหนดีแล้วก็บอกคุณหมอว่าเอาแบบธรรมชาตินะคะคุณหมอคุณหมอก็ทำให้ตามที่เราต้องการเลย
อืม อ่า อืมคือเราไม่อยากหนกนูนเหมือนกับที่ฉีดมาแล้วเนาะเพราะมันปัญหามันค่อนข้างเยอะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลยเลือกเป็นเพจที่ ใส่แล้วให้มันดูเป็นธรรมชาติเรียบแล้วอย่าให้
จะได้อยู่ถาวรด้วย
อ่าคือจริงๆอยากอยู่ถาวรระยะยาวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วจริงๆระหว่างทำมีเจ็บไหมต้องถามนิดนึงเอาเอาเอออ่า
เอาจริงก็คือเจ็บนะคะแต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเจ็บทนได้
ทนไม่ไหวอ่าเจ็บทนได้
ทนไหวใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คืออยากอยากให้ให้พูดตรงๆเลยเพราะจริงๆเราก็เราเราทำการผ่าตัดและพื้นที่ใหญ่ด้วยเนาะหน้าผากแต่ก็คือคุณหมอก็จะค่อยๆฉีดใช่ไหมยาชาจะไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็คือคุณหมอจะถามตลอดว่าตรงนี้รู้สึกไหมเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็จะเพิ่มยาชาให้ตลอดค่ะ
อ่าคือของเราก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่เริ่มนอนบนเตียงเลยแล้วก็ทำให้เต็มที่เลยเนาะ
ค่ะ
อ่านี่ก็ขูดสารตอนช่วงแรกนี่เป็นไงบ้างตอนขูดสารเสียวไหม
ก็ ที่ผ่านมาไม่ค่อยรู้สึกถึงถึงว่าขูดแต่เนี้ยรู้สึกเลยว่าคุณหมอขูดให้แบบว่าขูดแบบ
อืม
ขูดละเอียดขูดตลอดเลยขูดตรงไหนมีก็พยายามขูดขูดให้แบบเยอะเลยค่ะ
เออก็พลิกซ้ายพลิกขวาว่างั้นเถอะเพราะที่ผ่านมาการขูดสารรู้สึกว่ามันไม่เกลี้ยงแล้วก็พอมันแห้งแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันยังตกค้างอยู่ใช่ไหมแต่คราวนี้เออรู้สึกว่าคลีนมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่เหมือนไม่ได้ขูดด้วย ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยคุณหมอคุณหมอคุณหมอขูดละเอียดมากแบบ
อืม
พลิกซ้ายพลิกขวาดูตลอดเลยอะ
ก็อยากให้ให้มันสารตกค้างมันน้อยที่สุดหรือไม่ก็หมดไปเลยเลยเนาะโอเคแล้วเราก็เลยเสริมด้วยเพจอันนี้คือเป็นเคสที่ขูดสารแล้วสามารถเสริมได้เลยนะครับก็คุณหมอก็อยากจะทำให้ทุกเคสสวยเต็มที่นะครับโอเคก็ตอนนี้แจ้งโปรโมชั่นหนึ่งนะตอนนี้ทางคลินิกนะครับสำหรับงานเสริมใหม่เสริมหน้าผากเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับฟรีค่ายาสำหรับ เคสงานแก้นะครับก็อยู่ที่เพิ่มอีก สามพัน บาทเนาะแต่ถ้าเผื่อใครที่กำลังมีแผนในระยะใกล้ๆนะครับก็แนะนำว่าให้รีบจองสิทธิ์ไว้นะครับเพราะว่าราคาเราจะค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะนี่บอกได้เลยว่าทุกเคสนี่งานหนักทุกเคสสำหรับคุณหมอเลยแต่เราก็อยากให้ได้ งานที่สวยกลับไปแล้วก็อยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะ
ค่ะ
อ่าถ้าใส่ใหญ่กว่านี้บางเคสความต้องการเราอยากได้ไซส์โหนกนูนก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องขอบได้อันนี้เราก็เลยพยายามที่จะถามความต้องการของคนไข้ก่อนใช่ไหมว่าอยากได้ประมาณไหน
ใช่ประมาณไหน
อ่าคุณหมอจะเลือกไซส์ที่เหมาะกับสรีระของโครงหน้าและตามความต้องการของคนไข้นะครับโอเคไงฝากไลค์ฝากแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับขอบคุณน้องกีตาร์มากเลยจ้าเดี๋ยวกลับไปดูแลตัวเองอีก หนึ่งเดือนเจอกันนะครับยี่สิบเอ็ดวันจ้าสวัสดีครับ
โอเคค่ะ